สวัสดีครับ สบายดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนา ตอนนี้ครับกายยังคงได้อยู่กับน้องนุ่นสาวลาวเนาะ
สบายดีทุกคน
ครับ หลังจากที่น้องซ้ายน้องนุ่นครับเพิ่นก็ไปคั่วปลามา
โดย
นะครับ เพิ่นก็ได้เอาตัวบางมาฝากเฮาบ่ได้ไปหานะครับเนาะใส่ตัวบางนะน้องนุ่นเอาเบิ่งแหน่
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อ
อ่ามื้อนี้ครับพี่น้องครับเฮาก็สิมากินข้าวปลาน้องซ้ายน้องนุ่นเพิ่นไปคั่วมาให้ นี่
ตัวบาง
ในขณะที่เฮาอยู่ในป่าครับ ว่ามันสิอยู่แต่เฮาแต่บังเอิญครับมาเจอกับน้องๆในการซอกอยู่หากิน
แม่นแหละ
อ่าน้องนุ่นตอนสมัยน้องนุ่นเป็นเด็กน้อย เคยได้ใช้ชีวิตแบบนี้บ่บอกให้อ้ายฟังหน่อย
เคยเคยใช้ชีวิตแบบนี้เพราะว่าอันตอนยังน้อยอันมักไปอาบน้ำหั้นนะโลดพากันไปอัดคอนเนาะแล้วก็คอนบวกหั้นนะ
โดย
แต่ว่าบังเอิญมื้อนี้เนาะเฮามาก็สิพากันมากินข้าวปลาแล้วก็มาโละตังอ่าพาอ้ายเอเพิ่นมาโละแล้วก็พอดีจวบอ่าเด็กน้อยเพิ่นมาค้อนบวกอยู่บ่อนเฮาสิมากินข้าวปลาพอดีเนาะทุกคนบังเอิญแท้ๆเนาะนี่
ครับอ่ะเดี๋ยวสิพาทักทายกับน้องๆครับมาลูกมาสบายดี สวัสดีค่ะหน่อยสบายดีป้าท้ากันเฮ็ดจังไดเอานี่ป่าน่ะเซมาเบิ่งดิใส่เบิ่งดิมามากันจะคนนี่ครับ มาสามคน
สามคน
สามคน
อืม
อีหล่าเป็นคนชนเผ่าม้งหรือชนเผ่ากะมุ เป็นม้งหรือกะมุ
บ่
เป็นม้งหวะ
อ่ะ
เป็นชนเผ่าม้งเนาะอูรุกัวนี่บ่ยงโชนี่บ่
อ่ะ
โอเคพากันหาจังใดนี่หาให้เบิ่งแหน่เฮ็ดจังใดพากันสะเอาบ่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจังใดเอาปลาน่ะสะเอาสิพากันเมื่อแล้วบ่
บ่
เอาหาให้เบิ่งแหน่เร็วสิเอาเงินให้ซื้อขนมพากันเอาจังใดเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เร็วหาได้แล้วบ่
บัดนี้มันปล่อยน้ำแล้วมันบ่
อ่ะ
บ่ได้แล้วแมันบ่
อ่าหาบ่ได้แล้วปล่อยน้ำ
อืมตอนนั้นอัดแล้วก็สาเอาแม่นบ่
อ่ะ
ใส่เด้อมึงมึงป่ามามามาเบิ่งเร็วนี่ครับพี่น้องครับ นี่คือการเอาตัวรอดของเด็กน้อยในเขตชนบทใส่มาจำให้อายเบิ่งหน่อยเร็วมามาสิปันกันบ่บัดนี้
เอาปั่นกันมึงดู
อันอันนี้แม่นครอบครัวเดียวกันบ่หรือว่าอยู่เฮือนคนละคน อยู่อยู่คนละหลังบ่อันนี้ก็อยู่หลังนึงแม่นบ่อันนี้ก็หลังนึง อันนี้ก็อีกหลังนึง มานำกันมาหาซอยกันแล้วก็สิปั่นกันแม่นบ่
อ่ะ
อ่ะอ่ะปั่นให้เบิ่งแหน่ไปไปมาปั่นเร็ว
ปั่นปั่นปลาให้เบิ่ง
ปั่นปลากันเร็วบัดนี้
เรื่องปะเดิน
มามามา
นั่งเลย
เออ นี่พี่น้องครับ เห็นน้องกำลังสิปั่นปลากันอ่ะปั่นเลยอืมนี่ครับคือ
ตาใส่ด้วย
วิธีการดำเนินชีวิตที่แท้จริงของน้องๆนะครับ
ไม่ได้ไข่
อืมเอาเอาปั่นเลยปั่นเลย
ปั่นเลยอย่าไป
เรื่องไข่ที่
อืมเขียนหา
แต่ฉันดูเจ๊เดียว
อ่าแบ่งให้มันเท่อกันเด้อลูกเด้อบ่แม่นว่าผู้นั่นสิเอาหลายผู้นี้สิเอาหลายนับนับโตเอาบ่แบ่งให้มันเท่อกันแม่นบ่นี่สิแบ่งให้มันเท่อกันแม่นบ่ปั่นเท่อกันเนาะเอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าเอาเปรียบกันเด้อหาน้ำกันตัวใหญ่กับปั่นกันบ่แม่นตัวน้อยกับปั่นนับเอาเด้อนับเอาบ่แม่นว่าสิเรียกเอาหาน้ำกันให้ได้กินน้ำกันเด้ออืมเอาพาดนี่แหละครับคือความพิเศษของเด็กน้อยอยู่ในเขตชนบทครับก็สิฝึกเอาตัวรอดตั้งแต่ยังน้อยสิไปเฮ็ดหยังกินลูกเอาไปมกบ่มกคือไปอ้ออ้ออ๋อเอาเอาเอาสิเอาเงินให้ซื้อขนมเด้อมามามาสิเอาเงินไปให้ซื้อขนมเอาไปเอาไปปั่นกันกินเด้เอาเอาเงินน่ะไปซื้อขนมปั่นกินเด้ออ่าอ่าอ่าอ่ะ
ให้คนละห้าพันไหว
เออเออ
ห้าพัน
ให้คนละห้าพันใจได้ดิล่ะขอบใจในที่ล่ะ
ขอบใจเด้
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจหน่อยห้าพันเนาะพอบ่พออยู่เนาะโอเคครับไปพากันไปซื้อขนมกินน้ำกันเด้ออ่ะนี่ครับคือการดำรงชีพครับการเอาตัวรอดของน้องๆเนาะจากนั้นยังบ่พอครับเฮาก็สิทำการเฮ็ดเมนูกินข้าวปลาน้ำกันกับน้องนุ่นเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้บางพี่น้องอู้น้องน้องทรายน้องนุ่นเพิ่นเป็นไปครัวมาเพิ่นเอามาต้อนครับนี่เป็นนายพรานครับไปดักหนูกะมานหาบ้างกะมานครับมื้อนี้ก็เลยเอาให้สองตัวนะครับเพื่อที่จะทำการประกอบอาหารกินออมบางแซ่บๆพี่น้องอืมเอาเอาเอา
นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือนุ่นก็จะทำการเสียบเนาะโอ้ปีกนี่คือแบบสดแฮงเนาะทุกคนใหม่ๆเนาะเดี๋ยวนุ่นจะขออนุญาตลนขนมันก่อนเนาะทุกคน
โดย
นี่
อ่าอันนี้ลนเลยบ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาขี้ออกแม่นบ่เพราะว่าขี้มันนี่สำคัญเลยเนาะบางเนาะ
โดยนั่นแหละขี้มันจะเป็นอ่าตัวการที่เฮ็ดให้อาหารเฮาแซ่บเนาะ
อืม <laughs>
ก็คือเพี้ยเนาะบ่แม่นบ่แม่นเพี้ยบ่แม่นเพี้ยคืออ่าตัวควายเนาะหรือว่าตัวงัวมันจะมีเพี้ยอ่าอันนั้นเนาะอันนี้เขาเจ้า
สมมุติเราเอาเพี้ยทิ่มนี่ซ้ำบ่ได้กินบางบ่เขาเพิ่นว่า
แม่นเขาเจ้าเขาเจ้าต้มอันอันทั้งอันแก่อันอ่อนนี่ต้มไปเลยเพราะว่าไส้เขาเจ้าบ่ทิ่มอยู่แล้วหั้นนะ
อืม เอาเอาเอาอ้ายสิเบิ่งวิถีชีวิตของน้องนุ่น
นี่เราก็จะคั่วตั้งแต่หัวลงมาเลยทุกคน
นี่ครับเป็นขั้นตอนในการ อ่า ลนตัวบางอยู่นี่เอิ้นบางคือกันบ่คือคือฮอก ฮอกบินบ่
ส่วนหลายก็ฮอกปีกฮอกบินนุ่นมักว่าฮอกบินหลายกว่านุ่นลืออันฮอกบิน
อืม ยามยามน้องนุ่นนำเสนอ
ก็แล้วก็แล้วแต่สะดวกเนาะ
รายการน้องนุ่นสิเอิ้นว่าฮอกบินแม่นบ่
แม่น
เออบ้านอ้ายเอิ้นตัวบางน้อย
แต่ว่าอั่นอีแม่อีแม่ว่าก็แม่นตัวบางนุ่นว่าบ่เอิ้นหั้นนะ
อืมอืม เอิ้นไผเอิ้นมันเอิ้นบ่คือกันดอก
โดย นี่ เราก็จะขูดแบบนี้เลยทุกคน
อืม นี่ครับอันนี้คือวิธีการดำเนินชีวิตที่แท้จริงครับพี่น้องครับเราก็ ตั้งใจที่จะนำเสนออีกมุมหนึ่งนะครับในการซอกอยู่หากิน ของพี่น้องทางในเขตชนบทให้พี่ให้น้องเราได้รับชมรับฟังนำกันนะครับ
อารมณ์แรงหลาย
คอยล้นไปแม่นบ่ครับน้องนุ่น
โดยแม่นแหละ ใจเย็นบ่ได้ลนแบบ ปุบปับเนาะเราค่อยเผาขนมัน
อืมนั่น
ขูดให้มันออกขาวๆเลยมันก็จะเห็นหนังมัน
ครับ เฮ็ดคือเราเฮ็ดตัวหนูมื้อนั้นเนาะ
โดยแม่นแหละ คล้ายๆกันนั่นแหละ
ระหว่างรสชาติหนูกับบางนุ่นว่าอิหยังแซ่บ
อือก็บ่คือกันมันคือว่าคล้ายๆกัน
อืม
แบบว่าเราก็เราก็กินเรื่อยหั้นนะ ตัวอย่างเราก็กินกินบางก็กินแล้วก็หนูหั้น เฮ็ดแห้งเฮ็ดหยังมันก็รสชาติมันคล้ายๆกันแต่ว่าบางนี่มันจะต่างว่ามันขมอะเนาะ
อาๆ
ตัวหนูคือตัวหนูเราจะบ่กินขี้มันหั้นนะ เพลี้ยมัน ตัวบางนี่เรากินเนี่ยมันมัน มันบ่เป็นหยังเนาะแบบ มันอยู่อยู่ในกกไม้มันบินไปมาแล้วก็มันกินอันแนวอยู่บนบ่อนสูงๆหั้นนะ
โดยโดยโดยมันกินแล้วสะอาดเนาะน้องนุ่นเนาะ
โดย แต่ว่าตัวหนูนี่เราก็บ่รู้มันอยู่ดินเนาะ บางเทื่อมันก็กินดินกินหยังหั้นนะเราก็เลย ได้เอาไส้มันหยังทิ่ม
อืม โอเคพี่น้องครับเบิ่งขั้นตอนในการ ประกอบอาหารของน้องนุ่นไปนำกันยาวๆครับได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตหลายมุมอีหลีมื้อนี้ทริปนี้ มาพี่น้องครับ หลังหลังจากที่น้องนุ่นล้นไปแล้วตัวหนึ่งเนาะ
โดย
เดี๋ยวตัวนี้ไอเอสิขอเรียนรู้ในการขูดน้ำน้องนุ่นเนาะ
โดย
ก่อนอื่นให้น้องนุ่นอ่าเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซะก่อน
โดย
อ่า
อันนี้บ่มีปัญหาเนาะเพราะว่าอ่าเฮาก็สิบ่ได้เฮ็ดเนาะสิลองฝีมืออ้ายเอว่าอ้ายเอก็สิเฮ็ดเป็นบ่เนาะทดสอบทดสอบเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า ให้น้องนุ่นเฮ็ดให้เบิ่งซะก่อนเด้อ
โดยเพราะว่าอ้ายเอก็ได้มาเบิ่งแล้วคันว่าเฮ็ดบ่เป็นนี่ป๊าโธ่บ่ได้เดะ
แม่นครับ ก็คือครับพี่น้องครับกะการเรียนรู้บ่มีที่สิ้นสุดคือจั่งบ่าวเอว่านะครับการเรียนรู้นอกห้องเรียนนี่กะการเรียนรู้ในห้องเรียนนี่สิได้วิชาการ
แม่น
แต่การเรียนรู้นอกห้องเรียนก็คือสิได้ประสบการณ์ของชีวิตเนาะ
โดย
เอาสิเรียนรู้เบิ่งให้น้องนุ่นเฮ็ดให้เบิ่งก่อนแล้วบ่าวเอครับสิลองจำลองเหตุการณ์แล้วก็สิลองเฮ็ดให้เบิ่งเลยเอาว่าเพิ่นพากันขูดจั่งใดวิธีการขูดขูดจั่งใดน้องนุ่น
อ่าเวลาเราขูดนี่เนาะเราก็จะเผาให้มันไหม้หน่อยหนึ่งแล้วก็
โดย โดย
เราขูดเราขูดขึ้นแบบนี้เออเราขูดลงแบบนี้บ่ต้องขูดขึ้นเนาะ
โดย
เพราะว่าขูดขึ้นแล้วมันก็จะกระเด็นถูกอ่าตากล้องเรา <laughs> เนาะ
อืมมามามาไอ้ลองมึงเนี่ย
อ้ายเอสิลองแล้วบ่
โดยมา
เดี๋ยวเราสับอันนั้นก่อนอืมโอเคอะ
มาเรียนรู้เบิ่งครับพี่น้องน้องนุ่นบอกว่าให้ขูดลงแม่นบ่ครับ
โดยนั่นแหละค่อยๆขูดก็ได้ไฟมันก็แรงอยู่เดี๋ยวก็แล้วต้องเผาให้มันไหม้ก่อนได้ก่อนเราสิขูดบ่แม่นว่า
มันว่าขูดละลาได้ติ
เผายังบ่ไหม้ อืมขูดขูดล้าๆก็มันก็บ่ออกขนนั่นน่ะขนมันก็ยังอยู่คือเก่า
อืมอ่ะเรื่อยๆเลยเนาะ
โดย
อืม
อืมให้มัน
คือบ่
ได้อยู่ได้อยู่
ตัดสินได้กรรมการ
บ่แม่นอันขูดนี่สิถามว่าคือบ่ได้อยู่บ่
ได้อยู่บ่
อืม
ได้บ่นี่
คันคันสิถามว่าคือเขาเจ้าอ่าขี้
ว่าทำท่าเฮ็ด
เขาเขาเจ้าขี้คร้านอ่าเฮ็ดต่อเขาเจ้าว่าอุ้ยคือย่องเอาเลย <laughs> คืออยู่พระเอกก็ต้องได้ล่ะขูดจนหมดพู้นแหละ
<laughs>
<laughs>
ได้อยู่แม่นบ่นี่
ได้ได้นี่ไฟเริ่มลุกแรงแล้ว
เอาไปเรื่อยๆครับโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวเอกขุดแล้วแล้วเราจะไปเบิ่งน้องนุ่นครัวเนาะ
โดย
เบิ่งน้องนุ่นครัวนำกันครับ
ช่วยเนาะในการขางหม้อเนาะต้มอ่าน้ำนี่แหละน้ำที่จะเราจะเฮ็ดอ่าแกงขมเนาะตอนนี้คือนุ่นครัวตัวบางแล้วแล้วแต่นุ่นยังบ่ได้ล้างเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะได้กินไวเราต้องขางน้ำมันก่อนเนาะทุกคนให้น้ำมันฟดแล้วก็พอดีเราล้างอันนั้นแล้วเราก็เอาไปใส่เลยเนาะทุกคนนี่เดี๋ยวนุ่นสิกลับกันเนาะทำแล้วได้
น้ำอยู่นี่สามารถกินได้บ่น้องนุ่น
โดยกินได้เนาะอันนี้เป็นน้ำธรรมชาติเนาะทุกคนนี่
อืม เอ ออ่ะอ่ะไปไป
แบบใสๆแบบนี้เลย
เอาไปข้างหม้อเนาะ
เนาะเดี๋ยวนุ่นจะเอาไปค้างหม้อ
นี่นะครับ ธรรมศาสตร์สร้างขึ้นมาเลย อ่า โอเคครับ
โอ้มันก็มันบ่เขียว
หลังจากน้องนุ่นข้างหม้อแล้วสิมาคั่วให้พี่น้องเขาได้เบิ่งน้ำกันเนาะ อ่า
ก็บ่ได้เชียวเนาะ นุ่นกะสิโอ้ยตัวนี้อยากแตกนิดนึงเพราะว่า เขาเผามันค่อนข้างไหม้นิดนึงค่ะนะ เดี๋ยวขี้นี่เนาะโอ้ยานขี้มันตกไอเอกกับอันตะกล้องนู่นว่าบ่ต้องให้ขี้ตกเด็ดขาดเด้อ
บ้า ขีดนี่คือสำคัญที่สุดว่ะครับน้องนุ่น
<laughs> โดย
เออ
นี่ ตัวนี้เลยตัวดำๆนี่เลย
คันขี่เฮียนี่คือซ้ำบ่ได้กินบ้างกันบ่
แต่ แม่นเจ้าว่าแนวนั้นแต่ว่านุ่นสิล้างมันหน่อยนึงก่อน
อืม อืมโอ้ เอาเอาเอา
ขี้แกมันเอาทิ่มเนาะ
เออ
แกโพดก็ได้กินขี้แท้ๆบัดนี้
<laughs>
<laughs>
นี่คือของสำคัญในการกินบ้าง
แม่น
พี่น้องครับเข้าเบิ่ง ขั้นตอนในการคั่วบางของน้องนุ่นนะครับ
ตัวนี้เขาก็จะขูดให้มันน่ะโอ๊ยตัวนี้ตกโอ้ยเกือบเนาะเกือบบ่ได้กิน ขูดมันเลยแหละใส่ผ้านี่ขูด ใส่ผ้าขูดเนาะเพราะว่า มันค่อนข้างดำนิดนึงเนาะ เขาเผาโดนก็เนาะไอ้
โดยแม่น
ตัวใดที่มันดำๆเขาก็ขูดทิ่มเลยไม่เป็นหยัง
นี่ นี่ครับอย่างที่บอกครับพี่น้องครับนี่คือเป็นการดำรงชีพหรือว่าวิถีชีวิตที่แท้จริงครับกับพี่น้องครับกับผู้ใดที่มีโลกจินตจินตนาการที่มันสวยงามนะครับก็ขอโทษขออภัยนำแน่นะครับเนาะอันนี้คือ
ขอโทษขออภัยสำหรับอ่าคนที่บ่กินสัตว์ป่าเนาะ
ครับ โดย
คนที่ฮักและอนุรักษ์เนาะแต่ว่าเฮานี่เป็นวิถีชีวิตจริงเฮาก็ได้ดำรงตาม อ่า
พ่อแม่พาเฮ็ดมา
โดยนั่นแหละ คันเฮาบ่เฮ็ดแนวนี้ก็บ่มีแนวอยู่แนวกินสิกินหยังบัดนี้แต่ละมื้อกินผักก็บ่ได้ติ
อ่าภาษามงเอิ้นว่านั่งใกล้
ฮะ
ไปหลวงพระบางเขาว่าเอิ้นว่านั่งใกล้
อันนี้วะภาษาม้ง
เออจ้อนบ่ตัวจ้อนเอิ้นนั่งไก่
นางไก่
ตัวหอกตัวจ้อนนั่งไก่
ตัวที่สองเข้ามาแล้วเนาะคนนี้
เห็นน้องเกาหลีว่านั่งไก่ซั่น
ตัวดำเขาดึงออกเลยเนาะ ดำหรือว่ามันอ่านยังเปื้อนกายค่ะนะ
โดยอ้าว อ่าให้น้องนุ่นคั่วแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งขั้นตอนในการปรุงเนาะน้องนุ่นเนาะ
โดย
หลังจากที่น้องนุ่นคั่วตัวบางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ทำการอ่าเตรียมเครื่องเนาะน้องนุ่นเนาะ
โดย
อุปกรณ์เฮามีหยังแหน่ครับอ่าเครื่องเครื่องเฮามีหยังแหน่
โอ้ยเครื่องเฮาเนาะก็คือ
โดย
อุ้ยไฟเนาะเดี๋ยวก็มีข่าเนาะแล้วก็มีผักบัวผักป้อมแล้วก็มีอ่าหัวสิไคร้แล้วก็มีอ่าแต่ว่านุ่นยังบ่ได้เอามานุ่นไปอยู่ถุงอ่ะมีมะเผ็ดมีหยังเนาะก็เกือบยังนัวเนาะทุกคนก็เฮาก็ใส่สมุนไพรที่อ่ามีตามธรรมชาติอยู่สวนเฮานั่นแหละเก็บมาเนาะเพราะว่าสิมากินข้าวป่ากินข้าวป่าก็บ่มีหยังพิเศษดอกมีแต่
โดยโดย อ่า อันนี้อันนี้เฮาบ่ได้คั่วก่อนบ่เฮาเออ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 
อุ๊ยอุ๊ย
เฮาเฮาใส่ใส่ใส่จั่งซี้เลยแม่นบ่
โดยแต่ว่า
เฮาบ่ได้คั่วเครื่องก่อนบ่
บ่บ่ได้คั่วเลย
บ่ได้คั่วซี้นก่อนบ่
บ่บ่บ่
โอ้บ้านอ้ายยามเฮ็ดไก่เฮ็ดหยังเขาเจ้าสิคั่วก่อน
อ๋อ
อ่า
มันจะแตกต่างกันหน่อยหนึ่งเนาะ
อาๆๆ
โอ้น่าจะได้แถมน้ำหน่อยหนึ่งเนาะไอเอเพราะว่าน้ำเนาะ
เอาเอาใส่ซะก่อน ค่อยเติม
น้ำน้อยเดี๋ยว
พู้น น้ำเราหลายอยู่
เดี๋ยวนุ่นซอย
ไหลส่วนๆอยู่พู้น
เดี๋ยวนุ่นซอยเครื่องหอมก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งตอนนุ่นปรุงเนาะอีกหนึ่งเนาะทุกคน
โอเคโอเค
แล้วก็แป้งนัว
อันนี้เป็นขั้นตอนในการใส่เนาะน้องนุ่นเนาะ
โดย
อืม
เกลือ
เราต้องใส่เครื่องเครื่องหลายๆเนาะ
โดยใส่เครื่องเคียง
มันจั่งตัดคาวเนาะ
โดยมักเผ็ดนี่ไอไอเอมักเผ็ด
ไอ้ไอ้เอมักเผ็ดจักหน่อย
มักเผ็ดเนาะ
มันก็สิบ่เผ็ดปานใดดอกเผ็ดอันอันนี้น่ะ
ลองใส่จักสามหน่วยเบิ่ง
จักห้าโลดมันแฮ่งแซ่บเผ็ดเผ็ดขมขมนุ่นกินเผ็ดได้บ่กินบ่ได้ก็ใส่ใส่ส่ำนี้ล่ะซั้น
เผ็ดอยู่ กินอ่าธรรมดาบ่เผ็ดหลายเนาะโอ้ยเอาหัวผักเทียมบ่ได้เอามาซ้ำไอ้เอมันเป็นหยังติ
อืม อืมบ่ใส่ก็ได้
อืม
ใบบักหูดใส่เนาะบัดนี้
ใบใบขี้หูใส่เลยบ่
ใส่เลย
บ่แม่นมอๆอีปงแล้วก็ใส่ใส่เลยป่ะอ๋อ
นี่
เดี๋ยวถ้ามันฟดหน่อยหนึ่งแล้วเราจึงใส่ซีนเนาะ
อ่า
ตอนนี้เราปรุงอ่าขั้นตอนแรกเนาะทุกคนหอมปลาไว้ก่อนทีนี้ก็สิเอาซีนลงไปเลยเอาซีนลงไปเลยเนาะทุกคนนี่
โอ้หอมฮอดอุดรธานีบ้านอ้ายตัวนี้นุ่นโอ้
นั่งอยู่นี่เนาะ <laughs> โอ้มันคือสิ
แม่น โอ้หอมแล้วหอมแล้ว
บ่แม่นคือสิขมสุดเลยดู
มันสิขม อย่าฟ้าวซิมเด้อ
ดูสีสีมันน่ะโอ้คือแบบเป็นเพียแท้ๆแล้วนี่
เอา
อัดงอมอีก
อัดหม้อไว้ก่อนบัดนี้
ประมาณ
สิบนาที
สิบนาทีเนาะประมาณสิบนาทีแล้วก็เราก็ค่อยมา
มาซิมเบิ่งเนาะ
มาซิมแล้วก็คันแซ่บก็กินเลยแม่นบ่
บ่แหล้วเฮ็ดดีๆก็สาดลงน้ำพู้นล่ะ <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอก
นี่ตอนนี้ก็ต้มไปโดนเติบเนาะเอเนาะ
โดย
อันนี้นุ่นก็จะถึงขั้นตอนรวบลับใส่เครื่องหอมไปเลยเนาะนี่ป้าเครื่องหอมนี่หลายเนาะ
อืมใช่หลายๆทั้งแซ่บ
เครื่องหอมนี่มันเครื่องหอมอ่ะปลูกช่วงแล้วนี่เด้อยู่สวนนี่บ่ได้ซื้อหยังจักอย่างเลย
ขมอำลำบ่ต้องนุ่นลองซิมึงเด้อ
ฟ้าวเด้อ
อืม
ป้าเป็นตาแซ่บอยู่เด้
น้ำขึ้นเปรี้ยยุ่ยๆแต่มันขมดีตั้นน่ะ
แบบ เออคือแบบคุ้นๆเนาะแท้ว่าบ้า
เออหน่อยๆนึงนี่ขนาดขี่น้อยๆนึงนี่น่ะพูดอะน้ำเหนียวตุ้ยๆพี่น้องครับ
เนาะ เด้ เด้ นี่
อืม
ดู โคตรเหนียวเลย
มามาชิมเบิ่ง
ซิมเด้อทุกคนอืมขม
<laughs> เขาจะว่าคันกินบ่ขมมันก็บ่แซ่บแหละเนาะบางเนาะ
อืมอันนี้อันนี้เป็นสูตรไอเอเนาะ
อืม
อืม
ไปเฮาไปพร้อมๆเสิร์ฟกันอยู่หม่องรับประทานอาหารเฮาได้เนาะเนาะ
โดยเทพ
ไปเฮาเบิ่งหม่องกินข้าวเฮามื้อนี้ครับพี่น้องนี่น้องนุ่นใส่ถ้วยโอ้ได้ถ้วยคักแท้
อ๋อลืมถ้วยเอามาอีกละมีแต่เอาบวงแล้วก็เมื่อกี้ใส่อ่าหัวสิไข่กับใส่ตำลังจนลืม <laughs> ทุกคนใส่ตำลังนี่หน้าตามันเป็นตาแซ่บสุดเดี๋ยวเราทอกไปเลย
หาว โอ้
โอ้ยเดี๋ยวเด้อ
หาเชียร์ให้มาพี่น้องครับนี่คือหน้าตาออมบางเฮา
เดี๋ยว คอยเด้อ
นี่อู้หอมฮอดอุดรไปเลยนุ่น
โอ้หลายขนาดเนาะ
มาโอเคเลยอืมมาน้องนุ่นพร้อมเสิร์ฟแล้วออมบางเข้ามือนี่
อืมซิมเลย
ชิมเลย
ซิมน้ำก่อนก็ได้
ชิมน้ำก่อน
อืมขม
อืม
มักบ่เดี๋ยวนี้
ล่ำล่ำ
น้ำซุปอะ
คือบางนี่ที่น้องนุ่นมันหากินบ่ได้มีแล้วอยู่ไทยน่ะ
อืม
หากินบ่ได้แล้วขออนุญาตเด้อนี่ขออนุญาตเด้อ
กินข้าวก่อน <laughs> เราจะกินข้าวแล้วทุกคน
เหนียวตุ้ย มาครับเหนียวตุ้ยๆพี่น้อง
เหนียวแท้เหนียววามอืมอันนี้เป็นครั้งแรกก็ที่นุ่นต้มอ่าอ่าบางนี่เราก็ใส่พี่อะไรแบบนี้แบบ
อืม
จนแบบเหนียวเหนียวนะเขาตักขึ้นมาแบบบ่อยากเว้า
อืมตาขึ้นมามันเป็นเหนียวตุ้ยๆเลยพี่น้อง
<laughs> คล้ายๆขี้มูกย่อยมันบอก
<laughs> ก็อย่างย้ำกินข้าว
<laughs> บุคคลว่ามันบอก <laughs>
อันนี้ครับวิถีชีวิตอ่ะอยู่กับธรรมชาติน้องนุ่นเนาะ อยู่กับอากาศแล้วก็ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติแล้วก็สิ่งสารสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ
อืม
หลายสิ่งหลายอย่างให้เราได้เอามาเป็นวัตถุดิบในการดำรงชีพเนาะหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนอยู่ตรงนี้เนาะ
โดย
เอาฝากพี่ฝากน้องในช่วงท้ายแล้วเราสิได้กินข้าวกัน
โดยกะมื้อนี้เนาะนุ่นกับไอ้เอกอะได้พาทุกคนเนาะมาเลาะกินข้าวปลาอยู่บ้านเฮาแหละ แต่ว่าบ่มีหยังกินเนาะทุกคนมีแต่ตัวบางสองตัวสู่อ้ายเพิ่นกินเนาะจั่งใดก็ฮักแพงคือเก่าเนาะ
ครับ ครับ
บ่มีหยังก็พากันกินหยังอันนี้แหละไอ้น้องเฮาเนาะ
ครับ
ฮักแพงกันแล้วก็ท้ายนี้นุ่นก็ต้องขอฝากอ่าช่องของนุ่นแดเนาะนำของช่องของไอ้เอเนาะแล้วก็
ได้ครับได้ครับ
ฝากทุกคนเข้ามากดติดตามนุ่นแดเป็นกำลังใจให้นุ่นเนาะทุกคน
ครับ
อ่า
เอา
ท้ายนี้ใช้นุ่นปิดคลิปบ่
ได้ก็ได้ครับอ่ะ
อ่าโดย
ขอบคุณน้องนุ่นครับที่ได้มาเป็นนำพาอ้ายมาศึกษาเรียนรู้เบิ่งวิธีการดำเนินชีวิตของน้องนุ่นเนาะได้มาเห็นมาฮู้นะครับก็คือจังเว้าหั่นล่ะครับผมบอกเสมอว่าการเรียนในห้องเรียนครับมันได้แค่วิชาการ
โดย โดยแม่นแหละ
แต่การออกมาเรียนนอกห้องครับมันได้ประสบการณ์การใช้ชีวิตพร้อม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามฮักแพงแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นนำนะครับ
โดยครับ
พร้อมโดยทีมงานบ้านนาเบิดสุปุทุกคนครับ
โดย
อี พี หน้าสิเป็นหยังพี่น้องห้องจังถาตามติดเบิงสำหรับคลิปนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดีครับ
สบายดีกันนะบ๊ายบาย